ดุดันไม่เกรงใจใครเข้ามาใหม่หนึ่งคันวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองมาแล้วค่ะ วันนี้มี FORD EVEREST นะคะ เข้ามาใหม่หนึ่งคันค่ะสำหรับใครหารถครอบครัวอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น FORD EVEREST ค่ะ สองจุดศูนย์ BI Turbo ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเทรดนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นเลยค่ะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เซลล์ฝนรีบเอามาทำคลิปให้ก่อนค่ะ และก็ไม่ได้ปรับสีคลิปด้วยนะคะ อยากให้ลูกค้าเห็นรถสีจริงค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาไม่มีริ้วรอยทั้งภายนอกภายในค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในค่ะ และความตื่นเต้นของฝนอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพิ่งเคยเห็นที่เปิดด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือที่เปิดจับด้านในเหมือนเราจับประตูแล้วก็สามารถผลักเปิดไปได้เลยนะคะ ออปชั่น Everest ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เป็น Push Start นะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยครบ เพิ่งเคยเห็น Everest รุ่นใหม่เหมือนกันนะคะ มาเห็นพร้อมๆกันเลยนะคะ เบาะเขาสวยมากนะคะ เป็นเบาะหนังจากเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ แต่รุ่นเทรดเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งคนนั่งจะเป็นปรับธรรมดานะคะ ออปชั่นความล้ำสมัยให้ร้อยเต็มสิบเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลประวัติศูนย์นะคะ ใหม่กริปสติกเกอร์หน้าจอยังไม่ได้แกะเลยค่ะ หน้าจอกลางใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ สามารถปรับแอร์ได้ที่ manual ก็ได้หรือปรับที่หน้าจอก็ได้นะคะ มี Wireless Charger ที่ชาร์จนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เออเออเขาเรียกอะไรนะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ทุกอย่างคือสวยมากๆเลยจริงๆค่ะ อันนี้ฝนลองปรับให้ดูนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอก็คือแบบปรับดูแอร์หลัง แล้วก็แบบใครคาดเออแถวหลังนี่คาดเข็มขัดนิรภัยเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือออปชันนี่คือครบนะคะ ทุกอย่างเก๊เกอะเปิดได้ปกติค่ะ ช่องชาร์จเยอะมากนะคะ ราคานะคะประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะคะ ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านหลังอ่ะ ด้านหน้านิดนึงฝนหาที่เปิดฝากระโปรงก็คืออยู่ฝั่งคนนั่งนะคะสำหรับเอเวอเรสต์นะที่เปิดฝากระโปรงอยู่ฝั่งคนนั่งหาอยู่ต้องนานนะคะไปไปดูข้างหลังกันค่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแอร์สามารถปรับที่ข้างหลังเองก็ได้นะคะ คันนี้ไม่มีซันรูฟนะคะ ไม่มีซันรูฟเบาะเขาสวยมากเลยทุกคนเบาะเป็นแบบว่าเบาะหนังแบบ หนังแบบเขาเรียกว่าอะไรหนังแบบล้ำสมัยอ่ะเออรูปทรงรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะสภาพสวยทั้งภายนอกภายในคันนี้ฝนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่ยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะ สวยสะอาดพร้อมส่งมอบเลยค่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านหลังนะคะ ว่าอุปกรณ์อารมณ์อะไหล่เขายังมีอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะสามารถพับเออเอเวอเรสต์เขาจะพับแบบนี้นะคะ ก็จะคือจะพับราบไปได้แบบนี้เลยเนาะเซลล์ฝนรับประกันเหมือนเดิมนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ค่ะอ่าเดี๋ยวพาไปดูตรงกล่องอะไหล่นะคะ มีครบหรือเปล่ากล่องอะไรเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ฝนไม่ได้แกะให้ดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไงแต่ทุกอย่างมีครบค่ะ เดี๋ยวคือรถคันนี้เพิ่งจะเข้ามาเนาะฝนจะทำคลิปแบบว่ารีบๆให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาทำคลิปเต็มให้อีกทีนึงนะคะ ตัวเทรดนะคะจะไม่ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะคะ จะเป็นประตูเมนวลนะคะ แต่ลูกค้าสามารถไปติดเพิ่มเองได้นะคะ ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ราคานะคะคันนี้ฝนขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนค่ะ ใครหาเอเวอเรสต์อยู่นะคะ เข้ามาหาเซลล์ฝนได้เข้ามาดูรถก่อนได้เลยค่ะ ที่ถนนกัลปพฤกษ์บางแครถบ้านเฮงเฮงสองโทรหาเซลล์ฝนได้เลยค่ะ